ที่ต้องมายืนซุ้มใต้ต้นกระทุ่มเพ้อบน มาสำนึกรู้สึกตน ว่ามีคนเขาแอบมอง ที่ต้องวิ่งโกยเอา เห็นเขาคว้ากระบอง เขามีเจ้าของ ที่ต้องขอลาไกล วิ่งเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถึงป่าช้าเปลี่ยวไส้ โอ้เจ้าชู้บ้าน
ที่ได้ยินเสียงเพลงอยู่นั้นก็เป็น เสียงของพระนะครับที่ ท่านมาตั้ง พระป่านะครับ
ที่ต้องมายืน
อันนี้ก็จะเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ที่ต้องมายืน
ขอบคุณนะครับ
ใต้ต้นกระทุ่มเพ้อบน มาสำนึกรู้สึกตน ว่ามีคนแอบมอง
ขึ้นวันใหม่ วัดขึ้นปีใหม่
ที่ต้องวิ่งโกยเอาเห็นเขาคว้ากระบองเขาคงมีเจ้าของ ที่ต้องขอลาไกล วิ่งเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถึงป่าช้าหน้าเสียวไส้ โอ้เจ้าชู้บ้านไกลเกือบสิ้นใจพระนางเอ๋ย คงเป็นกรรม แต่ปางก่อนจึงยอกย้อน ระทมใจเกิดเป็นคนจนขาดคนแลมองญาติ พี่น้องไม่มีที่ไหนคงมีแต่แม่ ก็แก่เรือทนมาอยู่กันสองคน
นี่ก็จะเป็นขนมหวานนะครับ
ไปกินน้ำค
เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไปเลือกซื้อเลือกใช้กันดูได้นะครับ
ปลาลุงปลาทอด
โน่ห่อปลาทอดตัวใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ
ตัวใหญ่เลย
ไม่แพงเลยไม่ถึง100นะครับ ตัวเบ้อเริ่ม <laughs> หรือท่านจะซื้อผักสดนะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนกันเลยนะครับ
ช่องไหนเนี่ยลุงช่องไหนเนี่ย
ช่องเฉลิมศรีสมโภชครับ
เฉลิมศรี
ทั้งยุศรีสมโภชด้วยครับ
ศรีสมโพธิ
ครับ <laughs> ศรีสมโภชนะ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook
ครับ 10อันนี้5
เรียกซื้อเรียกหากันได้เลยนะครับ
สามสาวเลยนะลูก
ที่ตลาดนัดบ้านด่านนะครับ ก็มีพ่อแม่พี่น้องและ เพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่มาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับ
เหรอ
ขอบคุณนะครับ
เห็ดค่ะเห็ด ถุงละ20ค่ะเห็ด
อันนี้ก็เป็นผักสดเหมือนกันนะครับมะเขือเจ้าพระยาเห็ดก็มีนะครับ
ไปเที่ยวมาเดินบ่ค่อยนั่นเลยจ้า
<laughs>
หาหลักเลยเห็ดไหมคะถุงละ20ค่ะ เออแอน
<laughs> ท่านอยากได้เนื้อนะครับเนื้อควายเหรอเนาะ
เนื้อวัวเนื้อควายครับมาในวันอาทิตย์ครับ
เนื้อวัวเนื้อควายนะครับสดๆใหม่ๆโอ้โหแดงบะลึงเลยครับท่านจะเอาไป ผัดไปซาไปแกงนะครับได้ทั้งนั้นนะครับ สดๆใหม่ๆกันเลยนะครับ รับรองว่าเราขายกันไม่แพงนะครับ พ่อค้าก็ใจดีอีกต่างหากครับ <laughs>
พ่อค้ามีเมีย4 คน
สี่คนเหรอนั่นถึงว่าแล้วคนรูปหล่อมันอย่างนี้แหละ
คนแรกก็จะโดนยิงตายแล้วเนี่ย
เจ้านายเห็นแล้วจะว่า
อันนี้ก็ จะเป็นไส้กรอกนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับจนอธิบายไม่ถูกกันนะครับท่าน เลือกซื้อเลือกหากันดูได้เลยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ใจดีด้วยนะครับ
สาธุชนผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกท่าน
<laughs>
เสียงที่ได้ยินอยู่ในขณะนี้จากเสียงของที่พักสงฆ์บ้านด่าน
ขอบคุณมากเลยนะครับ
วันนี้
ครับ
เชิญชวนร่วมบุญ
70 บาทครับผม
เป็นมงคล ของปีใหม่ และเสริมสร้างผ้าป่าสามัคคี วันขึ้นปีใหม่
อันนี้ก็จะเป็นหมูทอดนะครับไก่ทอดนะครับ
สำนักสงฆ์บ้าน
ข้าวเหนียวก็มี
จึงตั้งอยู่ในหมู่
อาจจะแถมให้10 บาทเดี๋ยวที่หน้ามาอีก900นะครับมาตังทอนนะครับ
จังหวัดสุพรรณเป็น
ที่หน้ามาอีก900ได้ไหมครับ
หลายพันปีทางคณะสงฆ์ร่วมกับ
ตลาดนัดบ้านด่านแม่คำมันนะครับกว้างนะครับพ่อค้าแม่ค้าเยอะแยะมากมายนะครับ
ตั้งแต่เมื่อปี 2568 จนถึง
เดินกันจนขาลากนะครับผมก็จะขอเดินแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้อาทิตย์หน้านะครับแล้วผมก็จะ กลับมา
เด้งครับรับรองอร่อยอร่อย
ถ่ายทอดบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง
พอได้ไปร่วมบอกบุญกัน
นะครับ
5 80 120
อย่าง ค่อยบอกกันให้แล้วเสร็จด้วยจิต
อันนี้ก็จะเป็นขนมเค้กนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับให้ท่านเลือกนะครับ
คณะศรัทธา
ไม่แพงนะครับ10 บาทชิ้นละ 10 บาทเองนะครับ
ที่พักสงฆ์ บ้านด่านสาขาวัดคลองมะกลอง ได้มีโอกาสมาเชิญชวนส่งเสียงบอกบุญร่วมกุศลกันเป็นมงคลที่จะทอดผ้าป่าในวันขึ้นปีใหม่ เพื่อร่วมกันเป็นปัจจัยในการสร้างกุฏิสงฆ์ให้แล้วเสร็จให้ได้มีพระภิกษุสงฆ์สามเณรได้มีที่พักอาศัยและเพื่อเป็นการสืบทอดอายุ
เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอ
ของพระพุทธศาสนาต่อไป กำหนดการ
จบไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับอาทิตย์หน้าผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆมาเที่ยวชมตลาดนัดที่บ้านด่านนะครับ
การทอด ผ้าป่าสามัคคี วันขึ้นปีใหม่ กำหนดการ วันพุธที่ 1 มกราคม 2568
พ่อแม่พี่น้องติดใจหรือว่ามีสิ่งใดสงสัยนะครับ อยากจะไถ่ถาม หรืออยากจะแนะนำช่องเฉลิม ศรีสมโภชน์นะครับ ก็แนะนำมาได้เลยนะครับ ผมยินดีน้อมรับนะครับ คำติชมของพ่อแม่พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ